ให้พี่ช่วยไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
แค่เธอมองมา
แค่สบสายตา
มันไม่เคยอ่อนไหวแบบนี้มาก่อน
ใจฉันแบบนี้
กับเธอเท่านั้น
ยิ่งใกล้กัน
ยิ่งเกิดอาการ
ขอบคุณครับ พี่ฮิว
ให้พี่ช่วยถือนะครับ ไม่ดื้อนะครับ อยากได้เล่มไหนอีกไหมครับ
ไม่เอาแล้วครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอหนังสือคืนนะครับ จะกลับบ้านแล้ว เอาแค่สองเล่มนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ไปส่งนะครับ เตอร์ครับ เตอร์ ให้พี่ไปส่งนะครับ
ปล่อยครับ เตอร์กลับเองได้ครับ
ถ้าไม่ให้พี่ไปส่ง พี่ไม่ปล่อยนะ
ปล่อยครับพี่ฮิว
ไม่เอาสิ ไม่ดื้อนะครับ นะ นะ นะครับ
ก็ได้ครับก็ได้
น่ารักมากครับ
ปล่อยครับ ขอบคุณนะครับ
ยินดีครับ ว่าแต่ เตอร์ได้คำตอบหรือยังครับ
คำตอบอะไรเหรอครับ
ก็เรื่องที่พี่โพสต์ไง สรุปแล้ว พี่ได้ไปต่อไหมครับ
ผมขอตัวก่อนนะครับ